ไม่เห็นจุดเลยอ่ะเนี่ยมันจุดแบบเนี้ยราคานี่เลย
PUBG Mobile หรือ ROV เราก็จะมีตัวเปลี่ยนเสียงนะคะ มันก็จะเห็นตรง
โอเค สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ดูเด่น Vlog นะครับ นี้เนี่ยผมจะพรีวิว vivo รุ่นหนึ่งนะครับ V17 นะครับ ผมคิดว่ามันน่าสนใจมากๆเลยนะครับ ก็เลยพาเพื่อนๆเนี่ยมาดูด้วยนะครับ ถือว่าเป็นคลิปพรีวิว hand on แล้วกันนะครับผม จะมาพรีวิวที่ร้านที่น้องสาวผมทำงานเลยนะครับ ก็น้องสาวผมจะอยู่ตรงบูธของ TG Phone นะครับ จริงเขาเป็นเหมือนเป็นพนักงานของ vivo นะครับ มาอยู่ประจำบูธของ TG นะครับ เจอห้องในฝันแล้วนะครับ ก็อนาคตถ้ามีตังค์ก็คงอยากจะมาทำห้องแบบเมื่อกี้นะครับ เอาไว้ stream กับเพื่อนๆได้ดูไงทุกวันนี้ stream ในมือถือ <laughs> เฮ้ยผมเจอน้องสาวผมแล้ว TG ตรงนู้นครับ จากร้าน K Love Phone นะครับผม ถึงแล้ว ตัวเนี้ยก็
แต่ว่า
เปิดตะวาเลยมั้งอ่ะเนี่ยมันจุดแบบเนี้ยพี่เน้นว่าเวลาแบบ stream อ่ะเขาจะกำแบบนี้ไหมก่อนมันจะมีแอปที่ว่าเอาไว้ stream แล้วก็ให้มันเห็นหน้ามันสามารถเปิดกล้องได้
จะเป็นความจุเนาะได้ไปเลย256ราคานี้
ไว้ราคานี่เลย
แบต 4,500 มีระบบชาร์จเร็วเนาะ Snapdragon แต่มันยังเป็น 675
อ๋อมันเป็น675เล่นเกมได้อยู่นี่
ใน เล่นเกมลื่นค่ะแล้วก็ในตัวPUBG
เกม
Mobile หรือ ROV เนาะมีตัวเปลี่ยนเสียงนะคะได้ถึง5เสียง
ใช่ มีเสียง AI robot เสียงทหาร เสียงเด็กเนี่ยค่ะ
หลายเสียงอยู่นี้กล้องหน้าปุ๊บ เห็นตรงนี้
เฮ้ยขอเป็น
ตัวนี้ก็60 frame rate จะได้แค่720 หรือว่า1,800 เท่านั้น
อ๋อเอา 4K ได้
ถ้า 4K จะได้แค่ 30
4K ได้30
ตัวกล้องเนาะซูม2เท่าแบบไม่เสียรายละเอียด
สีเหมือนตาเลยเหรอ
ซูมได้ถึง10 เท่า จะมีเลนส์วายก็จะมีเพิ่มขึ้นมาก็คือเป็นเลนส์ super macro ถ่ายแบบใกล้เลย
อ๋อแบบสองพระเนาะ
แม่นภาพค้นก็จะมีเพิ่มขึ้นมาก็เพิ่มขึ้นมามี144ท่าสามารถโพสต์ตามนี้ได้เลยอ่ะ
อ๋อ เสียบไมค์ได้เหมือนของน้องก่อน
ลองก่อน
ลองแล้วก็ลองแอดวิดีโอแล้วลองเคาะไมค์
อันเลยเนาะ
ไมค์ ลองเปิด ลองฟังสิ รุ่นนี้ก็ได้นี่
เหมือนตัดเสียงรบกวนข้างนอกมันก็
ใช่ใช่ใช่พี่เด่นอ่านสเปคคร่าวๆมันเป็นหน้าจอแบบสีตรงตัวนี้
ใช่ค่ะ Super AMOLED ใช่
แล้วก็
ไหม
Super AMOLED แบบสมมติแบบเขาถ่ายแบบเนี้ยปิ้นออกมาสีมันตรงเลย
แล้วก็ตอนนี้มีโหมดกันสั่นกล้องหลังแต่ว่ามันไม่ได้เปิดนะมันจะมีมาอัตโนมัติ Ultra Stable Video
Ultra Stable ตัวนี้เป็น Super Steady นะครับ
ใช่ใช่กันแต่ว่ามันไม่ได้เปิดทุกมันอาจจะได้เปิด
อ๋อ
แต่ตัวนี้มาเลยก็
อันนี้คือมาเลยไหมก่อนเปิดวิดีโอปุ๊บใจได้เลย
ใช่ค่ะสำหรับ แม่นกล้องหลังนะ ได้หลายอย่างอยู่
โอ้โห
อย่างโหมดกลางคืนกล้องหน้าก็มี
สวยเลย
แต่ว่าก็มีลูกค้ามาเอาเครื่อง
ผมว่าขายดี
วางขายแต่ว่า วันแรกอยู่
ดีขนาดเลย
แต่ว่ามันก็ดีตรงที่ว่าความจุมันเยอะอะ
เป็นน้ำหนักเบา
เบากว่า V17 Pro
เบามากเลยโอเคนะครับใครสนใจก็ติดต่อน้องโบเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ต้องยิ้มเต็มๆเลยกัน โอเคประมาณเสร็จไปแล้วนะครับผมจะกลับทางไหนแล้วนี่ โอเคผมเจอลิฟต์แล้วนะครับ ลิฟต์จะอยู่สุดทางเลยนะครับทางชั้น3ที่แลกเงินด้วยนะครับ Exchange ไอ้กล้องที่ผมใช้ถ่ายตอนนี้คือเป็นกล้องของ Samsung Galaxy A50s เนี่ยคือหน้าเขาไม่ได้ beauty จริงๆนะแต่ว่ามันจะออกเหลืองๆเป็นของ vivo เนี่ย หน้าตรงเป๊ะเลยและหน้าสวยแล้วมีกันสั่นด้วยนะครับใช้เครื่องนี้ให้คุ้มก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนเครื่องใหม่นะครับผม vlog เฉพาะกิจนะครับพาทุกคนมา Hand on vivo V17 ก็ขอจบเพียง เท่านี้ก่อนละกันนะครับผมอย่าลืมกดติดตามผมนะครับผม โอเคไปแล้วครับบ๊ายบายครับ